อัปเดตงานวิจัยผิวหมองคล้ำมีฝ้าเลือกครีมกันแดดยังไงดี
ดูที่ค่าการปกป้อง ยู วี สูง
อย่าเลือกที่เคลมปกป้องสูงๆอย่างเดียว ให้ดูที่ผลการทดสอบ in vivo ด้วย in vivo ก็คือการทดสอบค่าการกันแดดบนผิวมนุษย์จริงเนาะ ก็จะใกล้เคียงกับการใช้งานจริง เพราะผิวเรามีเหงื่อมีความมัน จะเป็นการช่วยยืนยันว่าค่า เอส พี เอฟ พี เอ ที่ได้ตรงกับที่เขียนข้างกล่องไหม
ดูที่ปกป้องครอบคลุม
คนเป็นฝ้าโฟกัสที่ปกป้อง blue light เลยค่ะ เพราะเขามีรายงานว่าแสง blue light เนี่ยกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีได้ ยู วี filter ที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็จะเป็น iron oxide เนาะ
เลือกกันแดดสีเบจ
ถูกต้องแนะนำสีเบจมากกว่าสีขาว เราเรียกกันแดดกลุ่มนี้ว่า tinted sunscreen นะเขาก็จะเอา iron oxide ไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองดำเนี่ยมาผสมกัน เพื่อให้สามารถที่จะปกป้องแสง blue light ได้ แต่ใช้งานยากเพราะสีออกเบจเหลืองอะแล้วก็ระหว่างวันทำให้หน้า drop ด้วยหลังๆก็จะเริ่มมีรายงานว่าสารกันแดดรุ่นใหม่อย่างตัว Tinosorb M เนี่ยสามารถที่จะป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงคลื่น blue light ได้ โดยที่สีไม่เหลืองไม่วอกนะ อย่างกันแดดของ Facerinna เนี่ยค่ะเขาปกป้องได้ครอบคลุมเลยทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ blue light มี niacinamide มา สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิว มี bisabolol มาปลอบประโลมลดรอยแดง แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย เขาทดสอบทั้ง in vivo in vitro แล้วนะคะ รับรองว่าตรงปก กันแดดเป็นเนื้อเซรั่มซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวด้วย แล้วก็บางเบาสบายผิวเหมาะกับอากาศบ้านเรามาก ใครที่หากันแดดดีๆอยู่ก็ลองไปตำค่ะ